พื่อนๆเราไปเจอข่าวคอนโดจะเปิดตัว VVIP Booking นะครับแถมลงทะเบียนตอนนี้นะรับ voucher ทันทีเลย 150,000 บาท โดยราคาจะเริ่มต้นที่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นราคาดีมากๆเลยทุกคนโครงการอื่นนะทำเลใกล้เคียงราคาจะอยู่ประมาณ 2 ล้านปลายๆกันหมดแล้วนะใครอยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคอนโด Asakan Elysium นะครับพหลโยธิน 59 ตอบโจทย์คนเมืองโดยเฉพาะคนที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางครับติดรถไฟฟ้าพหลโยธิน 59 แค่ 30 เมตรทำให้การไปทำงานหรือไปเที่ยวต่างๆได้ง่ายมากเลยทีเดียวและยังครบไปด้วยส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เรียกได้ว่าจัดเต็มมากเลยแหละครับทั้งสระว่ายน้ำแบบน้ำตกฟิตเนสกายจ็อกกิ้งและที่ชอบที่สุดก็คือโซนดินเนอร์ดาดฟ้านี่แหละครับสามารถนัดเพื่อนมาสังสรรค์ในบรรยากาศที่ใกล้ชิดกับท้องฟ้าสัมผัสวิวเมืองสวยๆยามค่ำคืนสวยสุดๆไปเลยแหละครับแต่ซื้อคอนโดทั้งทีก็ต้องทำเลที่นี่เลยครับ Asakan Elysium Phahol 59 ก็มีแหล่งช้อปปิ้งอยู่ใกล้มากมายไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลรามอินทราหรือจะดูหนังเมเจอร์ที่รัชโยธินก็สะดวกมากๆเลยนะครับหรือจะไปช้อปปิ้งที่สยามก็ง่ายเพียงนิดเดียวทำให้ชีวิตประจำวันของคุณและสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มองหาคอนโดดีๆให้น้องๆได้พักมาใกล้มหาวิทยาลัยก็อยากจะแนะนำมากๆเลยครับเพราะว่าใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดังมากมายเลยทั้งมหาลัยเกษตรศาสตร์มหาลัยศรีปทุมและมหาลัยราชภัฏพระนครเลยแหละครับวันงานพิเศษราคาเริ่มต้นเพียง 1.99 ล้านบาทนะครับและพลาดไม่ได้เลย Asakan Elysium Phahol 59 ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษในงาน VVIP Booking ด้วยนะครับวันนี้ลงทะเบียนรับ voucher 150,000 บาทนำไปลดราคาได้ทุกยูนิตในงานเพียงสแกน QR code นี้เท่านั้นเองนะครับรีบเลยด่วนเลย